ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงนำข้าราชการและนักเรียนนายร้อย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าไปทัศนศึกษาที่สาธารณรัฐสิงคโปร์ วันนี้เวลา ห้านาฬิกาเจ็ดนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยาน กองบัญชาการกองทัพอากาศดอนเมือง เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เที่ยวบินพิเศษที่ อาร์ ที เอ เอฟ สองศูนย์สาม ซึ่งกองทัพอากาศจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินไปสาธารณรัฐสิงคโปร์มีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งทหารตำรวจพลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพผู้แทนสภากาชาดไทย ผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกเสือชาวบ้าน เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินไปสาธารณรัฐสิงคโปร์นี้ ทรงนำข้าราชการและนักเรียนนายร้อย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ไปทัศนศึกษาสถานที่ต่างๆที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาวิชาประวัติศาสตร์ไทย สัมพันธ์กับโลกตะวันตก เพื่อเติมเต็มความรู้ให้ผู้เรียนได้เข้าใจประวัติศาสตร์ในหัวข้อนี้มากยิ่งขึ้น และนำไปปรับใช้ในอนาคตได้ สถานที่สำคัญที่ทรงนำนักเรียนนายร้อยไปไปทัศนศึกษาครั้งนี้ได้แก่ ป้อมแคนนิง พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสิงคโปร์ โบสถ์เซนต์แอนดรูว์ พิพิธภัณฑ์กองทัพบกสาธารณรัฐสิงคโปร์ และศูนย์มรดกยุโรปเอเชีย ทั้งนี้จะเสด็จพระราชดำเนินกลับในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาวันนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงเปิดศูนย์สามวัยสารสายรักแห่งครอบครัวบ้านพร้าวจังหวัดพัทลุงในพระอุปถัมภ์ วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จไปทรงเปิดศูนย์สามวัยสารสายรักแห่งครอบครัวบ้านพร้าวจังหวัดพัทลุงในพระอุปถัมภ์ตำบลบ้านพร้าวอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงด้วยพระองค์ต้องพระประสงค์มีส่วนร่วมในการสร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัวเนื่องจากบางส่วนยังขาดความตระหนักในเรื่องสถาบันครอบครัวศูนย์นี้ก่อตั้งขึ้นเป็นแห่งที่ ห้าสิบสี่ เพื่อให้คนสามวัยได้มีศูนย์กลางในการทำกิจกรรมร่วมกันอันจะส่งผลต่อสัมพันธภาพที่ดีต่อกันของบุคคลทุกช่วงวัยในครอบครัวชุมชนและสังคมซึ่งจะนำไปสู่ความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัวและชุมชนต่อไปโดยเปิดให้บริการอย่างไม่เป็นทางการมาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดำเนินกิจกรรมตาม ห้า แนวคิดพระราชทานและจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนปัจจุบันมีสมาชิกวัยเด็กวัยผู้ใหญ่และวัยผู้สูงอายุรวมจำนวน ห้าร้อยหกสิบเก้า คน โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆภายในศูนย์อาทิกิจกรรมเพลิดเพลินศิลป์สรรสาธิตการแกะหนังตะลุงการแสดงหนังตะลุงจอเล็กและการแสดงหนังตะลุงคนที่ศูนย์สามวัยร่วมกับมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูวัฒนธรรมท้องถิ่นโดยการแกะหนังตะลุงจากหนังวัวมีการฝึกสอนการแสดงหนังตะลุงเพื่อสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป กิจกรรมร้อยรักพันใจสาธิตการร้อยลูกปัดมโนราการแสดงรำมโนราตัวอ่อนและการออกพรานโดยร่วมกับโรงเรียนบ้านบ่อทรายและปราชญ์ชาวบ้านจัดกิจกรรมให้เด็กและเยาวชนได้ร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของบรรพชนรุ่นก่อนให้คงอยู่ กิจกรรมฟูมฟักหลังคลอดที่ทางศูนย์ได้ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบ่อทรายและมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงจัดกิจกรรมดูแลสุขภาพแม่และเด็กโดยเริ่มตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงหลังคลอดเพื่อให้แม่และเด็กมีสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังลานวิถีชุมชนคนบ้านพร้าวทอดพระเนตรกิจกรรมอาหารพื้นบ้านสืบสานวิถีใต้มีการสาธิตการตำข้าวและการโม่แป้งจากข้าวสังหยดซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวประจำถิ่นของจังหวัดพัทลุงที่หุงแล้วมีกลิ่นหอมนิ่มค่อนข้างเหนียวเข้ากับอาหารใต้ได้ดีมีคุณค่าทางโภชนาการสูงนอกจากนี้ได้ส่งเสริมให้มีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อจำหน่ายเป็นของฝากด้วย กิจกรรมหัตถกรรมท้องถิ่นศิลปะพื้นบ้าน ซึ่งมีการส่งเสริมการแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อพัฒนาทักษะด้านอาชีพและสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนโดยได้จัดอบรมต่างๆอาทิการทอผ้าขาวม้าการทอยกดอกการถักผ้าพันคอด้วยไหมพรมการทำพวงกุญแจจากเศษหนังและการจักสานจากวัสดุธรรมชาติก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จอย่างทั่วถึง พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปทรงถวายผ้าพระกฐินณวัดเถนพลายจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังวัดเถนพลายตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีทรงถวายผ้าพระกฐินซึ่งทางวัดร่วมกับพุทธศาสนิกชนทั่วไปเพื่อนำปัจจัยไปดำเนินโครงการวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในอุโบสถ วัดเถนพลายสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาจากหลักฐานที่สำคัญคือพระพุทธรูปปางมารวิชัยและองค์พระเจดีย์ยุคโบราณก่อด้วยอิฐยอดเจดีย์เป็นเนื้อสำริดมีลักษณะดอกบัวหงายเจ็ดชั้นสันนิษฐานว่าตั้งชื่อวัดตามประวัติที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีที่ดอนเจดีย์แล้วขุนศึกผู้ใหญ่แวะพักรบเพื่อให้ทหารและช้างพลายได้พักก่อนที่จะเดินทางไปบ้านหนองสาหร่ายจึงเป็นที่มาของการตั้งชื่อวัดเถนพลายซึ่งมีความหมายว่าช้างของขุนศึกผู้ใหญ่ และก่อนออกเดินทางสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงสร้างองค์พระเจดีย์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา นับเป็นวัดแห่งแรกในจังหวัดสุพรรณบุรีที่สร้างอุโบสถทรงจตุรมุขมีช่อฟ้าเบรกาหางหงส์หน้าบานอุโบสถประดับติดกระจกเป็นตราสัญลักษณ์พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบหกสิบพรรษาส่วนบานประตูหน้าต่างเป็นไม้แกะสลักเรื่องราวทศพิธราชธรรมและพระราชจริยวัตรต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทั้งนี้ทางวัดได้ดำเนินโครงการก่อสร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆอาทิหอสวดมนต์องค์พระเจดีย์และสร้างถนนคอนกรีตร่วมใจ แปดสิบ พรรษามหาราชินีปัจจุบันมีพระครูประหลัดวิสุทธิวรวัฒน์เป็นเจ้าอาวาสมีภิกษุสงฆ์จำนวนแปดรูป ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่เฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดและทั่วถึง พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินพระราชทานณวัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไปทอดถวายณวัดพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐม พระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษชนิดราชวรมหาวิหารเป็นวัดประจำรัชกาลที่หกภายในวัดมีองค์พระปฐมเจดีย์ซึ่งเป็นปูชนียสถานที่สำคัญของประเทศไทยตั้งอยู่โดยองค์พระปฐมเจดีย์ที่เห็นอยู่ในปัจจุบันเป็นองค์ที่สร้างขึ้นในรัชสมัยรัชกาลที่สี่เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างครอบองค์เดิมที่ชำรุดหักพังลง การก่อสร้างแล้วเสร็จในรัชสมัยรัชกาลที่ห้ามีความสูง สาม เส้น หนึ่ง คืบ สิบ นิ้วฐานวัดโดยรอบได้ ห้า เส้น สิบเจ็ด วา สาม ศอกภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะวัดพระปฐมเจดีย์ให้สง่างามยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีสถาปัตยกรรมและสิ่งสำคัญต่างๆอาทิพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปศิลปะทวารวดีปางปฐมเทศนาเรียกกันทั่วไปว่าพระพุทธรูปศิลาขาวบันไดนาคพื้นปูด้วยหินอ่อนสองข้างเป็นราวบันไดนาคเลื้อยแผ่พังพานแบบศิลปะขอมสร้างขึ้นในรัชกาลที่หก และพระวิหารทิศสี่ทิศโดยมีพระระเบียงคดเชื่อมต่อกันเดินได้รอบองค์พระปฐมเจดีย์ พสกนิกรจากทั่วทุกหมู่เหล่าร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้พระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ในเร็ววัน ที่ศาลาสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลสิริราชวันนี้ตลอดทั้งวันมีประสบกนิกรทั่วทุกหมู่เหล่าจำนวนมากเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้พระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ในเร็ววันพร้อมนำแจกันดอกไม้พวงมาลัยและสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายอาทิคณะกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลปากจันพร้อมสมาชิกโครงการฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและทหารจากกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบสี่ รักษาพระองค์คณะครูอาจารย์โรงเรียนวัดแก้วเจริญอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดตราดนางระเบียบรัฐพงพาณิชย์พร้อมคณะสมาคมเสริมสร้างครอบครัวให้อบอุ่นและเป็นสุขพันเอกเอกพลจูทพันธ์พร้อมคณะค่ายเยาวชนบุตรหลานกำลังพลกองพันทหารสื่อสารที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินจังหวัดสมุทรสาครผู้บริหารและครูโรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ในพระบรมราชานุเคราะห์จังหวัดสมุทรปราการประธานวิสาหกิจชุมชนเคหะเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงนครราชสีมา คณะนักศึกษานิติศาสตร์ภาคบัณฑิตรุ่น สี่สิบสาม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะทีมงานโครงการรักพลังงานถวายพ่อของแผ่นดิน โรงไฟฟ้าพลังงานของชุมชนกรีนเทค คณะสามเณรที่บรรพชาเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา และในโอกาสครบ ห้าสิบ ปีแห่งการพระราชทาน กำเนิดโรงเรียนราชประชาสมาสัยฝ่ายมัธยมรัชดาภิเษกในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานคร ชมรมผู้สูงอายุไผ่ย้อย อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ องค์การบริหารส่วนตำบลทับราช อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว พลเอกนพดล ฟักอังกูล เจ้ากรมเสมียนตรากระทรวงกลาโหม คณะอาจารย์ นักศึกษาและผู้เข้ารับการอบรมชาวภูฏาน หลักสูตร International Neonatal Nursing จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพท่านผู้หญิงอังกาบบุญยทิติ ผู้อำนวยการโรงเรียนจิตรลดา พร้อมคณะอาจารย์และนักเรียนชั้นประถมศึกษา คณะมิสทีนและมิสเตอร์ไทยแลนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันสิบสี่ พร้อมจูเนียร์มิสเตอร์ไทยแลนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันสิบสี่ กรมการขนส่งทางบก คณะกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลจำศีล อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง สำนักงานคดีอาญาธนบุรี เขตบางขุนเทียน จังหวัดทหารบกทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดทหารบกสุราษฎร์ธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้าพระกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แก่หน่วยงานองค์กรและผู้กราบบังคมทูลขอพระราชทาน เพื่อเชิญไปถวายยังวัดหลวงในพื้นที่ต่างๆ วันนี้พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่กองทัพบกเชิญไปทอดถวายณวัดหงส์รัตนารามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาโดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ในโอกาสนี้ทางกองทัพบกได้มอบอุปกรณ์การศึกษาให้กับโรงเรียนวัดหงส์รัตนารามได้จัดชุดแพทย์ชุดทันตกรรมเคลื่อนที่และช่างตัดผมไปให้บริการประชาชนโดยไม่คิดมูลค่าเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดโครงการเมืองสะอาดคนในชาติมีสุข เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายอภิชาติโตดิลกเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่าเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รัฐบาลได้เลือก สี่ จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดน่าน จังหวัดสงขลา จังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้เป็นจังหวัดนำร่องและเป็นต้นแบบในโครงการเมืองสะอาดคนในชาติมีสุข เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสดังกล่าว ทั้งนี้ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในฐานะเป็นเมืองมรดกโลกจะเน้นเรื่องการท่องเที่ยวโดยทำความสะอาดในพื้นที่ส่วนสำคัญได้แก่วัดพระศรีสรรเพชญริมถนนในเขตเกาะเมืองตกแต่งต้นไม้ริมทางและบริเวณบึงพระรามโดยได้รับความร่วมมือจากมวลชนในพื้นที่เป็นอย่างดี วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายสุรพล พนัสอัมพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลกองทุนแม่ของแผ่นดิน แก่หมู่บ้านที่มีผลงานดีเด่นของจังหวัดแม่ฮ่องสอนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเชิดชูเกียรติ และเป็นกำลังใจในการทำความดี สนองพระราชปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในการนี้ได้มอบเงินรางวัล โล่รางวัล และเกียรติบัตร แก่หมู่บ้านที่มีผลงานดีเด่น โดยมีหมู่บ้านที่ได้รับรางวัล เจ็ด หมู่บ้าน ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่องณ พระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร เขตพระนครกรุงเทพมหานคร วันนี้ตลอดทั้งวันมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆ เดินทางไปถวายสักการะพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังได้ร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมพระศพด้วย โดยในเวลา สิบสี่นาฬิกาคุณณัฐดนัย อริยะวิริยนนท์ และคุณเคว้งเองแซ่ตั้ง ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมพระศพ ทั้งนี้ทางวัดยังคงเปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะพระศพได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสำหรับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนที่มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพ ในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพ สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดบวร ดอท คอม หรือติดต่อสอบถามได้ที่สำนักอำนวยการงานพระศพ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด ช่วงนี้ขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติในเย็นศิระเพราะพระบริบาล
ชาติบ้านเมืองคือชีวิตเลือดเนื้อและสมบัติของเราทุกคน การดำรงรักษาชาติประเทศนั้นมิใช่หน้าที่ของบุคคลผู้ใดหมู่ใดโดยเฉพาะ หากแต่เป็นหน้าที่ของทุกๆฝ่ายทุกๆคนที่จะต้องร่วมมือกระทำพร้อมกันไปโดยสอดคล้องเกื้อกูลกัน พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ